สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะสองแล้วที่นี่คือที่ไหนยังไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยอะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือโรงเรียนวัดทิพาวาสค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาถ่ายทำ VDO เกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนวัดทิพาวาสนะคะ ว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงค่ะ
อ๋อ เราจะมาเป็นนักสืบกันใช่ไหมคะ สืบเกี่ยวกับประวัติโรงเรียนวัดทิพวาสกัน
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นนักสืบเฉพาะกิจหนึ่งวันนะคะ ไม่ว่าโรงเรียนจะอยู่ซอกไหน
มุมไหน
หลืบไหน
เราจะตามไปแงะ
ไปแคะ
ไปแกะประวัติโรงเรียนออกมา
ประวัติโรงเรียนออกมานะคะ ว่าโรงเรียนวัดทิพาวาสมีความเป็นมายังไง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไปกันเลย Let's go
Let's go ยูรู้ไหมคะว่าที่ตรงนี้เขามีไว้ทำอะไรคะ
รู้ค่ะที่ตรงนี้นะคะ มีไว้เคารพธงชาติของเด็กโรงเรียนวัดทิพย์กัน ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นโดมนะคะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะ
แล้วก็ไปดูสถานที่กันต่อไปดีกว่าว่าต่อไปเราจะพาไปดูอะไรกันนะคะ ไปยู
ไปกันเลยค่ะป้า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าอาคารชมพูพันทิพย์ค่ะ ตึกชมพูพันทิพย์นะคะ ก็จะมีชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องธุรการ ห้องทำงานของรองผู้อำนวยการ แล้วก็ห้องทำงานของผู้อำนวยการค่ะ ส่วนชั้นที่สองนะคะ จะเป็นห้องเรียนของเด็กอนุบาลค่ะ ส่วนชั้นที่สามจะเป็นห้องเก็บของทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าอาคารลีลาวดีกันค่ะ ซึ่งชั้นล่างนะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ กับห้องดนตรีค่ะ ส่วนชั้นที่สองจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ชั้นสามเป็นห้องอะไรไม่รู้ลืมแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อุ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะพี่ก้าพี่มารอเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้บอกนะพี่พี่ห้องดนตรีค่ะมาเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องดนตรีกันแล้วนะคะ ก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมของห้องดนตรีกันแล้วเนาะว่าเป็นยังไง ส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องดนตรีรีไซเคิล พวกเราเรียกมันว่าดนตรีกระป๋องค่ะ อันนี้นะคะจะทำทำขึ้นมาเพื่อใช้วัสดุอะที่เหลือใช้อะให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ส่วนประกอบของมันก็จะมีกระป๋องเนสกาแฟ ซึ่งเมื่อก่อนเราใช้กระป๋องเบอร์ดี้ แต่ตอนนี้กระป๋องเบอร์ดี้อ่ะมันบาง เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเนสกาแฟแทน และขวดน้ำข้างในเมื่อก่อนเราใช้ขวดน้ำดีโด แต่ตอนนี้ขวดน้ำดีโดขวดละสามบาทไม่ผลิตแล้ว เราก็เลยมาใช้ขวดสไลด์แทน นะคะ แล้วก็จะมีลูกโป่งมาปิดไว้ และส่วนถ้าเกิดว่าเวลาเราเป่ามันก็จะมีเสียงเหมือนเครื่องดนตรีทั่วไปเลย คือว่าถ้าเกิดเราปล่อยอย่างเงี้ยไม่กดอะไรเลยมันก็จะเป็นเสียงซอน ถ้าเกิดเรายัดไฟฉายเข้าไปสุด มันจะเป็นเสียงโด แล้วก็ลองออกมาเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีไปถึงตัวฟา แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นซอน แล้วเราก็จะกดไล่ตรงนี้ตามไปเรื่อยๆจนถึงตัวมีสูงค่ะ
โอ้ล้ำจังเลยนะคะ มันเล่นยังไงอะพี่สองยูอยากลองจังเลย
ลองสิคะ
ยังไงอะ
เป่าเลยค่ะ
ออกตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
มันจะมีรูเห็นไหมรูเจาะอยู่
ไหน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 อ๋อ ไม่ออกอะทำไมมันไม่ออกอะ
พี่อยู่แรงไม่เยอะไงคะ
อุ้ย โหล้ำสุดๆเลยอะไม่เคยเจอที่ไหนเลยถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเอกลักษณ์เด่นของที่นี่เลยค่ะพี่ยู
ไหนไหนขอลองหน่อย อันนี้เสียงอะไรนะถ้าเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปเราต้องเราต้องตั้งค่าก่อนนะเราต้องแบบเราเรียกว่าตั้งเสียงอ่ะ
เสียบไงเสียบไง ตั้งค่า
เออ คือว่าแบบเราต้องตั้งเสียงตรงเนี้ยเทียบกับคีย์บอร์ดให้มันตรงกับตัวซอนก่อน
อ๋อ
ตอนที่ไม่กดอะไรอ่ะ ใช่ แล้วพอเราตั้งเสียงตรงกับตัวซอนแล้วอ่ะ เราค่อยมาไล่เสียงตรงนี้มาถึงตัวฟา
สุดยอดอ่ะยืมไปเล่นที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ขอครูเลย
ครูขาขอยืมไปเล่นที่บ้านได้ไหมคะ
อ้าวยูมาทำอะไรที่นี่คะ
อ๋อมาอ่านหนังสือพิมพ์ค่ะมีหนังสือพิมพ์ให้อ่านเยอะแยะเลย
และยูรู้ไหมคะว่าทำไมตรงนี้เขาถึงมีหนังสือพิมพ์มาไว้ให้อ่าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเห็นมีหนังสือพิมพ์ก็เลยเดินเข้ามาอ่านนะคะ
อ๋อค่ะ และที่นี่นะคะ คือห้องเรียนธรรมชาติของโรงเรียนวัดทิพาวาสค่ะ ทุกๆตอนเช้านะคะ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดอ่ะ เขาจะเอาหนังสือพิมพ์มาคอยเปลี่ยนว่าให้นักเรียนในโรงเรียนวัดทิพาวาสอ่ะคอยศึกษากันว่า ตรงเนี้ยวันเนี้ยมีข่าวอะไรยังไงค่ะ และโรงเรียนวัดทิพาวาสแห่งนี้นะคะ ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่รักการอ่านด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ไปค้นทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนวัดทิพวาสกันมาแล้วเราก็จะมาพูดประวัติเล็กๆน้อยๆให้ได้รู้กันนะคะ
ค่ะ โรงเรียนวัดทิพาวาสนะคะ ตั้งอยู่ที่ หกสิบแปด หมู่ เจ็ด ถนนฉลองกรุง แขวงลำปลาทิว เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ และโรงเรียนวัดทิพาวาสนะคะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะ มีเบอร์โทรติดต่อคือ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ค่ะ
ประวัติของโรงเรียนวัดทิพวาสนะคะ โรงเรียนนี้เปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยอาศัยศาลาการประเรียนของวัดทิพวาสและใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาชนตำบลลำปะทิวสอง โดยมีนายโชติอวยชัยเป็นครูใหญ่ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ท่านพระครูจักรธนาปาโล ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดทิพาวาสนะคะ กับนายเสงี่ยมบุญชอบ ซึ่งเป็นครูใหญ่ในตอนนั้นค่ะ ได้จัดหาทุนมาสร้างอาคารเรียนชั้นเดียวค่ะ
โดยทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ และต่อมานะคะ นายสำรวยเปิ้ลมั่นคงค่ะ ซึ่งเป็นครูใหญ่ในขณะนั้น
ได้ของงบประมาณสร้างอาคารขึ้นใหม่ โดยได้งบประมาณจากกระทรวงและกรุงเทพมหานครค่ะ
ฉันและเธอไปด้วยกัน ไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้หนทางมันอยู่ห่างแสนไกล เพื่อมิตรภาพนั้นจะจับมือฉันและเธอไปพร้อมกัน เส้นทางสุดท้ายแม้ไม่เป็นอย่างฝัน ก็ทำให้รู้ว่าเรายังคงเป็นเพื่อนกัน